สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเศรษฐีนะครับผม การที่ผมจะใช้ครับผมคือคิวปิดนะครับผม ซึ่งตัวนี้มันเคยเก่งมากนะครับในอดีต แต่ตอนนี้ก็กากแล้วนะครับผม จี้ที่ผมจะใช้นะครับผม มีหมวก ถุงมือ หมี หลุมดำครับผม ไปเริ่มกันเลยครับผม จุดเด่นของตัวคิวปิดนะผมคือการล้มละลายนะผม เมื่อตกที่พื้นที่โอลิมปิกครับผม มันจะสร้างสามารถสร้างแลนด์มาร์คได้ผม แล้วก็ดูดมาสี่ช่องครับผม
เย้
ได้เริ่มเป็นคนแรกครับผม
แรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับสู่เมิร์ชแลนด์สร้างเมืองใหญ่
ตอนนี้เจอดาวเลยนะครับผม ทอย ทอยสิบครับผม ไม่ได้ โอ้โห
double สอง
ออกสองเอเอเคสร้างอย่างเดียวครับผม
ตาฉันแล้ว
ทอยสิบครับผม
สิบ
โอ้โห แต่ไม่ double ว่ะ แย่แย่แย่
ขึ้นรถไฟ
warp ตรงนี้ครับผม สร้างหนึ่งหลังครับผม
double สิบสอง
โอ้โห ทอยอย่างไกลเลยเย็ดเค
ตาฉันแล้ว
ทอยสิบแล้วกัน ออกเก้า โอ้โห หมวกเหี้ยอะไรวะเนี่ย สร้างหลังเดียวครับผม
ตาฉันแล้ว
ทอยสิบครับผม เออ ออกเก้า ไอ้ซาด
สิบเอ็ด
คนนี้น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะ ดูจากจี้แล้วเนี่ย
แล้ว
<laughs> ค่อนข้างกากเลยล่ะ ของเขาไม่ไม่ค่อยมีจี้ใหม่เลย
แปด
โอ้โห หอสิบสองออกแปด ไอ้ซาด หมวกกู ไอ้เหี้ย
double สิบสอง เจ็ด ขึ้นรถไฟใต้ดิน ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ทอยห้าครับผม
เจ็ด
ออกเจ็ด โอ้โห นี่วันเหี้ยอะไรวะเนี่ย ทอยเหี้ยอะไรไม่ได้ดั่งใจเลยไอ้สัตว์
double สิบสอง เจ๋งอะ เมืองถูกยึดไปแล้ว เจ็ด
ทอยหกให้ได้นะลูก ตานี้
ตาฉันแล้ว
หก ออกแปด ออกเจ็ด
เจ็ด
จริงด้วย
ไม่นะ
โอ้โหเหี้ยมืออย่างแพง
ยึดเมืองได้แล้วสามารถเลือกอาคารที่จะเปิดได้แลนด์มาร์ค
เอาดำๆไว้แลนด์มาร์คตรงนี้แล้วกัน
Double สิบสอง
เหี้ยความสามารถกูไม่ติดเลย
สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว
ทอยสิบครับผม หอกสี่ไอ้เหี้ยกูแพ้เลยปะเนี่ย โอ้โห
ไม่นะ
ไอ้ซาด นี่อะไรวะเนี่ย ทอยไม่ตั้งใจเลย
ตาฉันแล้ว
ทอย สามออกสี่ เออไอ้เหี้ย ไม่ติดด้วยความสามารถไม่ติดโอ้แพ้แล้วครับตานี้ กูยอมไอ้สัตว์ โอ้โหไม่ติดไม่เอาฮีแต่อะไรเลยไอ้สัตว์ โอ้โหทอยไม่เอาอะไรเลย กูเริ่มหัวร้อนแล้วไอ้สัตว์
ถูกยึดแล้ว สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว
ไปตรงโอลิมปิกครับผม ดูดครับผม เฮีย หมวกมีเอฟเฟกต์ <laughs> หมวกมีเอฟเฟกต์ป้องกันไอ้สัตว์โอ้โห
ตาฉันแล้ว
เอาไงดีเลยเนี่ย ทอยแปดแล้วกัน โอ้โหกูแตกไอ้สัตว์ทอยแปดออกเก้า ไอ้เหี้ยมันเป็นได้ยังไงครับเนี่ยโอ้โห ไอ้เหี้ยการหัวควายไอ้สัตว์ โอ้โห เจอกันเกมต่อไปครับผม มาต่อจากเกมที่แล้วครับผม ได้เล่นเป็นคนแรกครับผม เจอ ดาชินะผมโอ้โห ไอ้แค่นี้เก่งสัสๆเลยนะเนี่ย ดูจากจี้นี่น่าจะโหดมากๆเลย
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
สร้างหลังเดียวครับผม
ตาฉันแล้ว
ทอยหกครับผม ติดดีๆนะรอบนี้เออมันต้องอย่างนี้สิลูก วางหลุมดำไว้ตรงนี้แล้วกัน
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
สร้างอย่างเดียวครับผม
Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยทำไมความรักมันติดดีจังวะไอ้สัตว์
สอง
แต่จะกูรีบรับเลย
สร้างแลนด์มาร์ค ขยายสาขาสำเร็จ
จะจบวิกเตอร์กูชัวร์ไอ้สัตว์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
สี่ สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ย
รถไฟใต้ดิน
จะจบวิกเตอร์กูไอ้สัตว์ เอ้าตกหลุมดำกู ไอ้เหี้ยออกได้ด้วย
สิบเอ็ด
ไอ้เหี้ยทอยมาตรงกูซะด้วย
เย้ เมืองถูกยึดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเพแบบโคตรรวดเร็ว
สร้างแลนด์มาร์ค
อะไรวะเนี่ยเจ้าวิกเตอร์กู
เกือบชนะแล้วเชียว
ไอ้สัตว์ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เจอกันเกมต่อไปครับผม มาต่อจากเกมที่แล้วครับผม ไอ้เหี้ยแพ้แบบ ไอ้ไงวะไอ้สัตว์ ความสามารถมันโกงอ่ะเออ
Double สอง
ตอนนี้เจอลิงก์เนวาน่าที่ถูกปลุกครับผม
ใต้ดิน
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์กูข้องใจกับเกมที่แล้วไอ้สัตว์ เออสิบได้ก็ไม่เป็นไร สร้างหลังเดียวครับผม
ตาฉันแล้ว
ทอยสี่ครับผม เออ double สวย สร้างหลังเดียวครับผม
ตาฉันแล้ว
ทอยสอง ออกสี่ สร้างหลังเดียวครับผม หมวกโคตรกากเลย
ตาฉันแล้ว
ทอยสิบ ออกอะไรดูออกสิบเอ็ดเลยละกันโอ้โหเหี้ย หมวกอะไรวะเนี่ย
Double สี่ ห้า ตาฉันแล้ว
ทอยสิบเอ็ดครับผม ให้มันได้สิบเอ็ดนะไอสัตว์ สวยไอสัตว์ทอยสิบเอ็ดออกสาม สวย สร้างอย่างเดียวพอ โอ้โหกูเริ่มหัวร้อนแล้วไอสัตว์อือหือทอยไม่เอาหีแต่อะไรเลย
ตาฉันแล้ว
แปดแล้วกันไอ้เหี้ยออกเก้าเออ กูคุมเต่าไม่ดีหรืออะไรวะไอสัตว์ โอ้โห หกให้ได้นะตานี้เอาหกให้ได้นะไอ้หกหรือเจ็ดวะเจ็ดโอเค เอาเจ็ดให้ได้นะ <laughs> กูอยากร้องไห้วะไอ้เหี้ยทอยอะไรก็ไม่รู้ วาร์ปได้เหรอ เอาตรงนี้แล้วกัน
ตาฉันแล้ว
เจ็ดเออสวย เลือกวาร์ปไปตรงนี้ครับผม
รถไฟใต้
เอ้า เดี๋ยวไอ้สัตว์ทำไมมันไม่ดูด กูงง โอ้ดูดไม่ติด ไอ้สัตว์ความสามารถดูดไม่ติดแน่ๆเลยใช่ไหมแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ติด โอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค
ดวงกูนะดวงกู
สองแต้มสำเร็จ
ทอยสิบครับผม ออกสิบเอ็ด อือหือวันนี้กู วันนี้กูเป็นอะไร โอ้โห แม่งเอ้ย เรียกร้องไห้ว่ะไอ้สัตว์ ทอยไม่ได้ดั่งใจเลยวันนี้
ตาฉันแล้วการป้องกันแล้ว
ใช้การป้องกันแล้วกัน
การป้องกัน ไม่นะ
หกให้ได้นะ ต้องเป็น double เท่านั้นคุมต่ออะไรวะ ไม่แปลกใจเลยเฮีย
ไม่นะ
ซื้อไปแล้วกัน
เมืองได้แล้วตาฉันแล้ว
โอ้โห หลุมดำก็ไม่ติด เอ้า ไอ้เฮียถอยเก้าครับผม ออกสิบเอ็ด โอ้ โน โอ้โห มึงส่งคลิปนี้ให้ดู จี เอ็ม เอ้ย มึงส่งคลิปนี้ให้ จี เอ็ม ดูได้ไหม เอ้า ถอยโง่ๆไอ้สัตว์ ตาย โอ้โห ไอ้เหี้ยชนะแบบงงๆไอ้สัตว์ โอ้โห ไอ้เหี้ยแค่ โอ้โห เจอกันคลิปต่อไปครับผม